Remuslupin เป็นตัวละครสำคัญจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ผู้มีอดีตที่ซับซ้อนและน่าเศร้า เขาคือมนุษย์หมาป่า หรือ werewolf ที่ถูกกัดตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้ชีวิตของเขาต้องเผชิญกับการถูกรังเกียจและความโดดเดี่ยว อดีตอันแสนเศร้า วัยเรียน ลูปินเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสี่ตัวกวน หรือ The Marauders ร่วมกับเจมส์ พอตเตอร์ ซีเรียส แบล็ก และปีเตอร์ เพทริกกรู พวกเขาสร้างแผนที่ตัวกวนอันโด่งดัง เพื่อนๆของเขารู้วิธีแปลงร่างเป็นสัตว์ หรือแอนิมากิ เพื่ออยู่เป็นเพื่อนเขาได้อย่างปลอดภัยในคืนเดือนเพ็ญ ครูผู้เป็นที่รัก บทบาทอาจารย์ เขาปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะอาจารย์สอนวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ และกลายเป็นอาจารย์ที่แฮร์รี่พอตเตอร์รักและเคารพมากที่สุด เขาเป็นผู้สอนแฮร์รี่ให้ใช้คาถาผู้พิทักษ์ หรือ Patronus Charm เพื่อต่อสู้กับผู้คุมวิญญาณ ความเสียสละและมรดก ภาคีแห่งนกฟีนิกซ์ ลูปินเข้าร่วมภาคีแห่งนกฟีนิกซ์ เพื่อต่อสู้กับลอร์ดโวลเดอมอร์และเหล่าผู้เสพความตาย เขามีชีวิตรักกับนิมฟาดอราทองส์และมีลูกชายหนึ่งคน ชื่อเท็ดดี้ลูปิน จุดจบ เขาเสียชีวิตอย่างกล้าหาญในการรบที่ฮอกวอตส์พร้อมกับภรรยา แต่ทิ้งมรดกแห่งความกล้าหาญและความจงรักภักดีเอาไว้